ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกธนะศักดิ์ ปฏิมาประกร จะกราบบังคมทูลพระกรุณา แล้วก็กล่าวนำทหารรักษาพระองค์ถวายสัตย์ปฏิญาณตน
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกธนะศักดิ์ ปฏิมาประกร ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารทุกเหล่าทัพ ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ทหารรักษาพระองค์ และทหารทุกหน่วยทุกเหล่าทัพ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ถวายสัตย์ปฏิญาณ ต่อไปนี้ ให้ทหาร ถวายคำสัตย์ปฏิญาณตามข้าพเจ้า ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกธนะศักดิ์ ปฏิมาประกร ขอถวายคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทว่า ข้าพระพุทธเจ้า จักยอมตายเพื่อรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จักจงรักภักดี และถวายความปลอดภัย ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จนชีวิตหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จักเชิดชูและรักษาไว้ ซึ่งเกียรติยศ เกียรติศักดิ์ ของทหารรักษาพระองค์ ทั้งจักปฏิบัติตน ให้เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ของทหารเกียรติยศ
ผู้ขับกองผสมสั่งกองผสม
ตรงหน้า
ทำความเคารพ
ระวัง วันยา
แตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี